เนื้อคู่ เหตุการณ์ของเรื่อง สาบซ่อนรักจะเป็นไปอย่างไรครับพี่น้อง ติดตามรับชมการแสดงกันต่อ และแล้วเฮ้ย
จะบ้าตายกลางป่ากลางเขา แทนที่จะเจอผู้ชายเดินมาเจอชะนี แล้วดูมาแต่งตัวหลุดมาจากศาลไหนนะมึงอะ
นู่นศาลบ้านตะป๊อกนู่น
คือจริงๆหนูว่าไม่ได้อยากเป็นอย่างนี้นะหนูว่าอยากเป็นผู้ชายแต่หนูว่าเคยมีเมียแล้วผู้หญิงเนี่ยมันทิ้งหนูไปเลยตอมใจมาเป็นอย่างนี้แต่พระองค์ท่านสุประสิทธิ์จะเปลี่ยนใจได้เราก็ต้องกลับใจมาเป็นผู้ชายได้เดี๋ยวจะลองจีบอีนี่ดู สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่ทราบว่าคุณ มาเดินกลางป่ากัน
ไม่กลัว หนูไม่กลัวเลยทั้งนั้นน่ะ เพราะว่าหนูเดินเป็นประจำเลยแถวอยุธยาบ้านหนูนะ
อ๋ออยุธยาบ้านหนู
ใช่
ครับเดี๋ยวคุณครับรับรางวัลก่อนครับ ไอ้น้อง ไอ้น้องหน้าตาดีทำไมชอบของแปลกไอ้น้อง
ขอบคุณนะครับ
ชอบคุณครับ
ไม่ต้องพูดอะ
แล้วคุณมาคนเดียวลูกเต้า
ว้าย
สามีคุณไม่มี
จะตบหน้าจะตบ
จะมาตบผมเรื่องอะไรผมถามผมอยากรู้
พี่ทำไม พี่ถามแล้วลาบแล้วเลี้ยงน้องเนี่ย
อะไรนะ
พี่ถามแล้วลาบแล้วเลี้ยงน้องอ่ะ
ละลาบละล้วงครับ
เออใช่ถูก
ผมก็แค่อยากรู้
ไม่ใช่น้องยังโสดอยู่
เอาไปรับรางวัลก่อนครับทางด้านโน้นขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ที่มีรางวัลน้ำใจนะครับคนก็ยังอยู่อย่างหนาแน่นเลย คนอยุธยาชอบของแปลกจริงๆครับ ชอบ ขอบคุณครับถ่ายเซลฟี่ถ่ายรูปกับดำดงนะครับ
จ้ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับทางด้านนู้นอีกน้องนุ่นครับผม
ขอบคุณนะครับขอลานิดหนึ่งครับ
พี่มาดูดำดงพี่ไม่คิดว่าลูกเต้าพี่จะโตมาเหมือนมันมั่งเหรอพี่
จ้ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เฮ้ยกูมีคู่แฝด
ไหน
นี่
เดินออกมาข้างหน้าหน่อยดิ
นี่ ไหนเดินมานี่เดินมานี่
เดินมางี้
ขับมานี่น้องขับมานี่
หันหน้าออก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 เลย
นี่ เออ
โอ้ยอีดงมึงนี่อนาคตของชาตินะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
อะไรนะ
ขอบคุณค่ะ
เขาชอบ
อันนี้กองใครนี่
แล้วคนไหนดำดงตัวจริงวะเนี่ยเฮ้ย ขอบคุณครับผมครับที่มีรางวัลน้ำใจให้กับดำดงนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
คุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
คุณครับ ได้รองเท้าด้วย
เออดีๆเขาก็ไม่จำกูเนาะเว้ย
ก็เขาเห็นว่าเราใส่เดินเท้าเปล่าบ่อยไงครับ
น่ารัก
น่ารักน่ารักขอบคุณมากๆครับผมคุณครับ
ไม่ต้องพูดอะ
เราคุยกันมาพักแล้ว ผมอยากจะเห็นหน้าคุณเหลือเกินนะจริงๆ
อยากเห็นก็อยากเห็นไปสิ
แล้วทำไมเสียงคุณเศร้าๆจังเป็นอะไรนะ
หนูไม่ได้เป็นอะไร
ไม่ได้เป็นอะไรแล้วก็ผมได้ยิน
หนูก็โอเคดีหนูก็ไม่เห็นได้เป็นอะไรสักอย่างนึงอะ
มันท้อหรือว่าไงก็ตอนนี้คนเขาชอบอยู่เรื่องนี้
ก็ถูกก็ถูกก็จริงก็ใช่ถูกไง
เนี่ยก็เล่นวันเว้นวันเลยคุณ
โอ้โหพี่จะพูดตอกย้ำซะว่าเพื่ออะไร
พี่ไม่ได้พูดตอกย้ำพี่พูดให้กำลังใจหนูอยู่
หนูโอเคอยู่แล้ว
โอเคไหม
หนูโอเคอยู่แล้ว
ไหวไหมเนี่ย
หนูไหว มาเลย อยากขอก็ขอเลย ขอจะบ้าอยู่แล้วเนี่ย
เขาชอบเขาชอบครับ
โอ้แต่ว่าไม่เป็นไร หนูก็โอเคดีหนูก็ชอบหนูก็เล่นได้อะ
มึงนี่หลายอารมณ์แท้ คุณครับหันหน้ามาคุยกับผมได้ไหมครับ
เอาก็นับ1 ถึง 3สินับ1 ถึง 3แล้วก็หันไปมองหน้ากันเลยเด้
จริงไหมเนี่ย
พูดจริงกันดิ
หันหน้ามานะ ผมชอบคุณจริงครับ
อาจจะเบื่อ
เฮ้ยให้จับมือเหรอ
ให้จับมือ
จริงไหมเนี่ย
พูดจริง อุ้ย
เอ้ย
อุ้ย ไอหมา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 ทะลึ่งไอหมาทะลึ่ง
เอาแล้วครับเริ่มมีอาการแล้วครับ
อุ๊ยกูคันอะไรวะเนี่ย อุ๊ยครับ
เฮ้ย
คันหน้าคันตา
มันคันไหม มันคันมันคันใช่ไหมมันคันอยู่แล้วล่ะ หนูจะแกล้งมันเลยไอ้บ้าเนี่ย นับ1 ถึง 3แล้วพี่หอมแก้มน้องไหม
ได้ครับทำไมผมจับคุณแล้วขนตาผมร่วงหมดหน้าเลยครับ ผมแพ้อะไรหรือเปล่า
พี่สกปรกเองหรือเปล่า
ไม่ได้สกปรกครับสงสัยไม่ได้อาบน้ำอยู่บนป่าบนเขาหลายวันหันหน้ามาครับคุณ
ใช่ถูก 1
นับไปเลยครับ
2
และแล้ว
หง แสงออง แสงสาส่อง อา นะเพออา
ก้าวขาไม่ออกเลยเฮ้ย
อาฮินาอา
เฮ้ย ตายแล้ว
เฮ้ยไอ้บ้า